มื้อนี้ผมมาทำความสะอาดกล่องผึ้งครับนี่เห็นบ่อยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งไอ้ศัตรูของผึ้งเนาะมันสิเป็นแบบใดมันสิเป็นตัวจังไดเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับผมนี่อยู่ข้างหลังนี่ครับกล่องผึ้งมาทำความสะอาดครับ นี่ครับทุกคน หลังจากที่เปิดกล่องเนาะนี่ครับ ผึ้งกับมันถิ่มห้างไปแล้วพี่น้องนี่มึงเด้อ สิเป็นผีเสื้อกลางคืนพี่น้องหนอนแวกครับอืม มันถึงมาวางไข่ใส่นี่พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆก่อนนี่ครับ นี่ครับสภาพหนอนแวกขึ้นห้างสิเป็นจังซี่พี่น้อง อ่าที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งโตหนอนกันว่ามันสิเป็นจังไดครับผม อ่ะเดี๋ยวผม ผมจับกล่องมานอนกับกับดินแหละพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมสิเบิ่ง เบิ่งไปพร้อมกันครับผม นี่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 พี่น้องนี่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 ครับ นี่ตัวหนอนแวกครับผมนี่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  เออนี่แหละครับตัวหนอนแวก ถ้าได้ขึ้นห้างนี่ก็จบคือกันพี่น้อง หลายคักคุณนะ อ่ะ นี่ครับ ถ้าได้ขึ้นห้างนี่เพิ่งสิทิมห้างไปเลยอุ้ยเบิ่งพี่น้องนี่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 อุ้ยนี่ครับหนอนแวก ตอนแรกตอนแรกเพิ่นก็จะเป็นหนอนพี่น้องเป็นผีเสื้อกลางคืนครับผม เป็นผีเสื้อกลางคืนก็สิมาว่างไข่ก็จะเป็นตัวหนอนก่อนพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็น โตผีเสื้อกลางคืนครับนี่ โอ้ถ้าได้ขึ้นห้างนี่จบเลยพี่น้อง นี่ครับ อ่ะนี่ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวทำความสะอาดก่อนครับห้างนี่นี่ อ่ะนี่ครับทุกคน ครับเปิดทำความสะอาดครับนี่ ฝามันนี่ผมก็เอาแก๊สล่นเรียบร้อยแล้วครับนี่มึงเด้อปุ่นนะ จังข้างในนี่ก็สะอาดแล้วครับตัวนี้สิเป็นข้างล่างเนาะเออ นี่พี่น้อง สะอาดเบิดแล้วนี่ครับ นี่ ทำความสะอาดครับผม เดี๋ยวผมจะทายทายทั้งค้อนให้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 เบิ้งครับผมเดี๋ยวเด้อเบิ้งข้างล่าง ตัวนี้สิเป็นทางเขา ทางเขาเนาะอยู่ฝั่งข้างในพี่น้องนี่ นี่ครับ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวผมสิทายจะเป็นทั้งข้อนะเนาะผมกลับ กลับข้างหัวลงมาล่ะพี่น้องนี่ครับ จะเป็นห้อยห้าง ห้างเก่าเพิ่นพี่น้องห้างเก่าปีที่แล้วหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าจางๆนี่ครับ เก้าห่วงพี่น้องนี่ครับก็ นี่ละทำความสะอาดประมาณนี้ละบ้านนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเขาไปเบิ่งคลิปเต็ม คลิปเต็มอยู่ในช่อง YouTube พี่น้อง ช่อง YouTube ครับพ่อใหญ่งัวเพล channel ครับผมเขาไปเบิ่งเลยเด้อครับผม ผมจะเฮ็ดคลิปเต็มไปแล้ววิธีทำความสะอาดกล่องผึ้งครับ ปุยเอ้ยปุยปุย เห็นไหม อันนี้ครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับนี่ ทำความสะอาดกองผึ้ง มันถึงฤดูกาลผึ้งอพยพแล้วพี่น้องนี่แหละ พอถึงฤดูกาลผึ้งอพยพผมก็มาทำความสะอาดกองผึ้งยังสิละพี่น้องเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับ นี่สำหรับนี่สิเป็น สิเป็นศัตรูของผึ้งพี่น้องนี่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 ครับ หนอนแว็ก ผีเสื้อกลางคืนลูกผีเสื้อกลางคืนครับเนี่ย ถ้าได้ขึ้นห้างนี่เพิ่นจะทิมห้างเลยครับเนี่ย ยังห้างนี่ล่ะพี่น้อง อ้าวนี่ครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปเบิ่งในช่อง ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel ครับผม YouTube ครับอืม ผมเฮ็ดคลิปเต็มไปแล้วครับผมเข้าไปเบิ่งได้ครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับพ่อใหญ่งัวเพล channel ครับผม ไปแล้ว